เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง โอ้โห น้ำเยิ้มแบบนี้เลยค่ะ นี่ไข่ดาวเยิ้มๆแบบนี้เลย
วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่ดาวลาวากันนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเราจะตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่แข็งในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ วันนี้จะลองทำสองฟองนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ที่ตู้เย็น สอง ชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ผ่านไปแล้วสองชั่วโมงนะคะ มากกว่าสองด้วยนะคะ แข็งโป๊กเลยทีนี้ แกะออกจากพิมพ์นะคะ จากนั้นเราจะเอาไปทอดกันค่ะ น้ำมันร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน อ่ะใส่ไข่ลงไป โอ้โห หวาดเสียวมากเลยนะคะ คิดว่าจะน้ำมันกระเด็น แต่ปรากฏว่าทุกคน นี่ ออกจากตู้เย็นร้อน ออกจากตู้เย็นร้อนๆ ออกจากตู้เย็นเย็นๆเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาไปทอด เขาจะฟูขึ้นมาเลยแบบนี้เลยค่ะ นี่ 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 โอ้โห ฟูเหมือนเวลาที่เราทำไข่ดาวเลยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูเขาไปสักครู่นะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเอาตะหลิวมา กวักน้ำมันเพื่อให้เขาสุกให้ทั่วนะคะ อุ๊ย เขาสวยมากเลยค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนี่ย อันนี้ใช้ไฟแรงนะคะ เนี่ย เดี๋ยวไข่ขาวเขาก็จะกรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ ว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ค่ะ เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ตะหลิว ควักน้ำมัน ราดไปตรงกลางสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สุกทั่วกันมากขึ้น ตอนนี้ด้านนอกเริ่มที่จะกรอบแล้วนะคะ สำหรับไข่ขาว นี่สำหรับใครที่ชอบแบบไข่ดาวแบบกรอบนอกแล้วก็ข้างในยังเป็นไข่เยิ้มๆเป็นลาวานะคะ วิธีนี้ง่ายแล้วก็แบบออกมาค่อนข้างสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วเขาจะเป็นยังไงค่ะ ข้าวสวยพร้อมแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ดาวของเรากรอบนอกนุ่มในนะคะ ดูสิ ดูดูสองฟองแบบนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเขาจะเยิ้มขนาดไหนค่ะ หลังจากที่เช็คแล้วนะคะ ปรากฏว่ารอบแรกมันยังไม่สุกเท่าไหร่ ต้องเอาไปลงน้ำมันอีกสักสองนาทีนะคะ แล้วจากนั้นก็สภาพที่ได้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน ลาวาเยิ้มๆพร้อมกับไข่ขาวที่กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ ลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าเป็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ